สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Style by ครูฟานะคะ นี่ลิงก์ด้านล่างเลยช่องครู อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ครูฟาลงคลิปไปทั้งหมด สาม อี พี แล้ววันนี้เป็น อี พี ที่สี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ครูฟาขอแนะนำตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าก่อนที่จะติดตามครูฟ้าเนี่ยครูฟ้าเนี่ยทำอะไรยังไง จบมาจากที่ไหนทำงานที่ไหน และตอนนี้แต่งงานหรือยังอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าครูฟ้านั้นจบมาจากที่ไหนนะคะเอา ชื่อเสียงเรียงนามครูฟ้านี่ชื่อว่าอะไรโอเค เดี๋ยวไปกันเลย ค่ะครูฟ้าชื่อนางสาวสุภาวินีโตระนะคะ นางสาวสุภาวินีโตระเรียกสั้นๆว่าครูฟ้า จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนี่ มหาวิทยาลัยของครูฟ้าเอง จบตั้งแต่ปีสองห้าห้าแปดน่ะก็นานมาก ส่วนนี่คือ อ่าชุดครุยที่ครูฟ้าใส่ตอน รับปริญญานะคะ ครูฟ้าทำงานที่ไหนคะตอนนี้ครูฟ้าทำงานอยู่ที่ โรงเรียนสอน อ่าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งก็คือสอนทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพ ส่วนครูฟ้านั้นสอนอยู่ฝั่ง สายอาชีพนั่นเอง ครูฟ้าทำงานอ่าครูฟ้าจบเอกอะไรคะครูฟ้าเนี่ยจบ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนี่ มหาวิทยาลัยของครูฟ้าเอง จบตั้งแต่ปีสองห้าห้าแปดน่ะก็นานมาก ส่วนนี่คือ อ่าชุดครุยที่ครูฟ้าใส่ตอน รับปริญญานะคะ ครูฟ้าทำงานที่ไหนคะตอนนี้ครูฟ้าทำงานอยู่ที่ โรงเรียนสอน อ่าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งก็คือสอนทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพ ส่วนครูฟ้านั้นสอนอยู่ฝั่ง สายอาชีพนั่นเอง ครูฟ้าทำงานอ่าครูฟ้าจบเอกอะไรคะครูฟ้าเนี่ยจบเอกบัญชี แล้วก็ไปเรียนต่อต่อปบัณฑิตวิชาชีพครูนะคะหนึ่งปีก็รวมเป็นห้าปีเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ครูฟ้าก็มีใบประกอบวิชาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะครูฟ้าสอนอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณเกือบจะแปดปีแล้วแหละ สอนเด็กบัญชีทั้งหมดเลย อ่ะ ครูฟ้ารักสัตว์ไหมครูฟ้าเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์เป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ เพราะว่ายังไงอะ เดิมทีก็ไม่ได้รักสัตว์มากหรอกค่ะ หลานอ่าหลานของครูฟานเอาแมวให้ครูฟ้าเลี้ยงตัวแรกตั้งแต่ปี ปีห้าห้าแปดเลยครูฟ้าก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ รวมๆแล้วเกือบจะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก้าตัวแล้วค่ะครูฟ้าเลี้ยงแมวทั้งหมดเก้าตัวด้วยกันนะคะ เยอะมากซึ่งครูฟ้าก็ยังงงตัวเองทำไมเลี้ยงตั้งเก้าตัว ไม่หรอกจริงๆไม่ได้เลี้ยงไม่ไม่เจตนาที่จะเลี้ยงตั้งเก้าตัวเลยแต่ว่า เดิมเดิมทีมีตัวเดียวอ่าแล้ว แล้วตัวที่สองมันก็มา ตัวที่สองมาครูฟ้าก็โอเคได้ เดี๋ยว ทำไงอย่าไปทิ้งก็เราสงสารนะเราก็คนไม่ได้รักสัตว์แต่ก็ไม่ได้แบบว่า อยากจะทำร้ายสัตว์ขนาดนั้นก็เลยครูฟ้าตัดสินใจว่าเลี้ยงก็เลี้ยงปัจจุบันเก้าตัวด้วยกันที่มันคลอดมาสองตัวก็กลายเป็นเก้าตัวนะคะส่วน ครูฟ้านี่ชอบเที่ยวไหม บอกจริงเลยว่าชีวิตก็อยากจะเที่ยวนั่นแหละ แต่ว่ามันหาโอกาสเที่ยวยากมาก แต่ว่าถามว่าชอบภูเขาหรือทะเลครูฟ้าได้ทั้งสองอย่าง แต่เพราะว่าครูฟ้าเดิมทีบ้านอยู่อยู่แถวทะเลเลย อยู่แถวทะเลหัวไซนี่แหละครูฟ้าก็คิดว่า ทะเลครูฟ้าเบื่อแล้ว ภูเขาครูฟ้าอยากไปเที่ยวภูเขามากกว่าเพราะภูเขามันมันเย็นมันสบาย มันไม่เหนียวตัวถ้าทะเลมันเหนียวตัวแต่ถ้าถามว่าจะถ่ายรูปชอบถ่ายรูปที่ไหนก็ชอบถ่ายรูป แถวทะเลมากกว่าเพราะแถวทะเลมันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่านะคะ แต่ยังไงก็ชอบทั้งสองอย่างแหละ ว่างๆอย่าลืมมาชวนครูฟ้าเที่ยวบ้างนะคะครูฟ้ากำลังรอโอกาสอยู่เลย แต่ว่าช่วงนี้โควิดไปไม่ได้ ก็เลยแบบว่าเก็บตัวหน่อยเก็บตัวหน่อย แล้วก็ส่วนคำถามยอดฮิตเลยของครูฟ้า เมื่อไหร่จะแต่งงานคะ บอกเลยครูฟ้าก็รอคนมาขออยู่เหมือนกัน ไม่มีใครมาขอครูฟ้าเลยค่ะ นี่ก็อายุก็ปาจะ อืม ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเราติดตามว่าครูฟ้าเนี่ย อายุเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ส่วนถ้าใครมีคำถามสงสัยอยากถามครูฟ้านะคะ ให้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะถามครูฟ้าเพิ่มเติม สามารถถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาต่อหรือว่า แนวทางในการทำงาน การใช้ชีวิตครูฟ้าสามารถตอบได้เลย เพราะว่าครูฟ้าทำช่องนี้ขึ้นมา เพื่อต้องการที่จะตอบ โจทย์และสไตล์ของครูฟ้า ว่าแต่ละวันครูฟ้าเนี่ยทำอะไรบ้าง กิน นอน เที่ยวทำงาน การใช้ชีวิตในแต่ละวัน การเลี้ยงสัตว์ อะไรพวกนี้ครูฟ้าก็คืออยากจะแชร์ไลฟ์สไตล์ของครูฟ้าให้ทุกคนได้รับทราบ แล้วก็ฝากเพื่อนๆคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดติดตามครูฟ้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะครูฟ้าค่ะ ติ้ง ขอบคุณค่ะ